ในเรื่องกรรมหรือวิบากกรรมที่นำพาให้ไปสู่ภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ หรือไปสู่อบายทุกติวินิบาตนรก หรือสัตว์เดรัจฉานหรือเปรตวิสัยนั้น พระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องของทุกติเหตุปัจจัยที่ทำให้นำพาไปสู่ทุกติหรือทำให้ทุกติปรากฏก็คือความไม่สะอาดทางกายมีอยู่3อย่าง ความไม่สะอาดทางวาจามีอยู่4อย่าง และความไม่สะอาดทางใจนั้นก็มีอยู่ด้วยกัน3อย่าง พระพุทธองค์ท่านตรัสกับท่านจุนทะ เราลองมาดูว่าความไม่สะอาดทางกายที่มี3อย่างนั้นทำอย่างไรจึงเป็นเหตุปัจจัยที่นำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ ในเรื่องความไม่สะอาดทางกายข้อแรกพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเป็นผู้ที่มีปกติทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงคือมีความหยาบช้ามีฝ่ามือที่เปื้อนด้วยเลือด วันๆมีแต่การฆ่าการทุบตีไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต 2 ก็คือเป็นผู้ที่มีปกติถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ คือถือเอาวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่าก็ตามเป็นผู้ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แบบนี้ด้วยอาการแห่งขโมย ประการที่3ก็คือเป็นผู้ที่มีความปกติประพฤติผิดในกาม ก็คือประพฤติผิดในหญิงที่มารดารักษาบิดารักษา ในหญิงที่พี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษา หรือทำรักษา หรือเป็นหญิงที่มีสามี หญิงที่อยู่ในสินไหม แม้หญิงที่เขามั่นเอาไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัย เป็นผู้ที่ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านี้ ความไม่สะอาดทางกาย3อย่างนี้เป็นเหตุปัจจัยให้ทุกตินี้ปรากฏก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย